เอาละครับกราบสวัสดีนะครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ FC ทุกคนนะครับบ่ได้พ้อกันนานครับวันนี้พบกับผมกับช่อง NONPOR CHANNEL นะครับเนาะห่างหายกันไปเกือบ2อาทิตย์นะครับเนาะขอโทษขออภัยนะครับหลายท่านถามหา <laughs> วันนี้มาพบกับผมกับก็มาแซ่บๆร่วมกันเช่นเคยครับผมนี่ วันนี้มีหอยปังนะครับต้มมาแล้วนะ แซ่บๆนัวๆครับกับ น้ำจิ้มเขานี่สิเป็นแบบสไตล์แบบ น้ำตำบักหุ่งนะพี่น้อง นี่ปลาแดกนัวๆครับใส่ทั้งหมดต้น ก่อนสิพี่นัวตัวแรกนะครับ ขอคนละ1ไลค์นะครับ ก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม โอ้โห ส่วนนี้จักดอก มะละนี่เป็นกำมาเลย เคี่ยงถึงไง เฮ้ยกินหยังก่อน โอ้ มาเด้อพี่น้องเด้อ แซ่บๆเหมือนกันครับ โอ้ ไหลลงคอ ว่าตัว น้ำตาแตก โอ้ย โอ้ย นี่รากสายบัวนะครับ เฮ้ยพ่อแม่ รากบัวแดง บัวอ่อนนะบัวแดงอ่อนนะ เพิ่นถามเข้ามา หลายท่านอยู่โอ้ อ๋อ โอ้ <coughs> เขาดอดลม เลย <coughs> เสียระบบเลยครับตัวนี้ โอ้โห ยองคือเก่าบ่เนี่ยใส่มือ เดี๋ยว มันก็บ่ค่อยถนัด นี่แหละ <coughs> ผลของการถ่ายบ่ได้ถ่ายคลิปโดนโบ้ย โอ้ตัวนี้ย่างง่ายเลยพี่น้อง ฟังแต่เสียงกับหูตัว ของมันใหญ่มันดังกรักกรักกรักอยู่ข้างในเพียว โอ้ โอ้โห โอ้ อลังการงานหอย โอ้ตก จำเข้าไปทำไมนั่นแหละโอ้ย เดี๋ยว พัก โอ้โห กินกับผักไอ้ กาดหินนะพี่น้อง นะ สัตว์ออกได้เลย กินกับผักกาดหินนี่จะแซ่บอีกแบบหนึ่ง วาซาบิบ้านเฮา มันหึนนะฮะ โอ้ดอกนี่แม่ โอ้ โอ้โหเสียบหอย หอยมันไม่ค่อยอ้วนครับรอบนี้ทั้งตัวนะมันก็เลย ออกยากนะ ได้ละหอยอ้วนๆเอ้ย ก็จะมีการเสียเวลาจังหน่อยนะพี่น้องเนาะ มาเด้อมาเด้อมาแซ่บๆเหมือนกันครับ บล็อกโอ้โหว้ายตก เสียไปใส่ละ เราจะทำงานกันเป็นทีมนะครับเพราะฉะนั้นแล้ว เอาสามไปเลยลูกพี่ โยกเข้าไป เลื่อนมายังไงนะหัวหน้า โอ้ปลาแดกไข่นี่น้อยดิ จักถือน้ำไผ่บ่ลืมแล้ว กินบ่สุภาพจังใดกินบ่หล่อบ่เท่บ่สวยงามจังใดขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้มาสวกให้เบิ่งคักๆนี่ล่ะ สวกหอย อื้อหือจังใดแท้ กินหอยอย่าง ซาซูซาใสนะครับ โอ้โห นี่ยกเข้าไปเล็กน้อยก่อน โอ้ยเนาะโอ้ยเนาะฮะ อู้เข้มข้นนี่ดีนี่ โอ้เหงื่อแตก ฮ้อนคักฮ้อนแน่ แม่ไม่เห็น โอ้โห อันนี้ย่างไงเลยเต็มโบกเลยอ้วนแห้ง โอ้โหปีดโอ้โห แซ่ไปก่อน เริ่มสิเต็มเหนียงแล้ว ตัวใหญ่พี่น้องเบิ่งไอ้ตัวกันนะเบิดแล้วไหม อ่ะ เบิ่นสองก็ได้ สิหม้อหอยแล้วบัดนี้เว้ย โอ้ หอยลบได้ปะเนี่ย ดอกสุดท้าย สำหรับท่านใดที่ดูมาถึง สุดท้ายคลิปเนี่ยนะสุดยอดมากครับผม โอ้น้ำเหนียวข้นแห้งเลย โอเคแล้วครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะพี่น้องเนาะขอบคุณกำลังใจจาก FC ทุกท่านเลยนะครับถ้าท่านใดชื่นชอบคลิปสไตล์นี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมแล้วมาแซ่บๆนัวๆกันใหม่คลิปหน้าโอเคครับเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ บายครับ